สวัสดีครับ ผมแกมปักเกต ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับเกม a3 Still Alive แอบหนีไปเล่นเกมอื่นมาแป๊บหนึ่ง แต่วันนี้ฤกษ์งามยามดีครับ ตัวเกมมันมีอัปเดตใหม่เข้ามาก็มีคอนเทนต์เพิ่มเข้ามานิดนึง เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าวันนี้มีคอนเทนต์อะไรบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับผม อ่าอย่างแรกเลยเราไปดูหน้าอัปเดตที่ตัวเกมเขาประกาศออกมาก่อนเนาะ สำหรับรายละเอียดการอัปเดต patch ในวันนี้นะครับ วันที่ สิบแปด มีนาก็มีหัวข้อใหญ่ๆอยู่ทั้งหมด เก้า หัวข้อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่หัวข้อแรกนั่นก็คือ อ่ามีการเพิ่มแผนที่ใหม่เข้ามา ก็คือแผนที่ดินแดนแห่งสันติ ไอ้ตัวแผนที่เนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็น dungeon ให้เราเข้าไปเก็บเวลได้ แต่ว่าจะไม่สามารถตีกันได้นะ จะตีได้ก็ต่อเมื่อมีคนที่ติดหัวแดงไปอ่ะ แล้วเราไปตีไปตีคนที่เป็นหัวแดงได้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ลองเข้าไปหรอก แต่คิดว่านะ ถ้ามัน ให้ทางเลือกว่า ไม่สามารถ พี วี พี ได้ อัตรา drop ของผมเดานะ มันก็น่าจะน้อยลงด้วย เพราะว่าถ้ามันทำให้ พี วี พี ไม่ได้ อัตรา drop ของเท่าเดิมหรือมากขึ้นเนี่ย มันก็จะดูโอเวอร์ไปนิดนึงนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการเข้าเนี่ยก็คืออย่างแรกเลยตัวละครของเราต้องเลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะต้องเคลียร์ quest หลัก สิบหกขีดห้าสิบ แล้วเท่านั้นนะครับผม อ่า อันนี้ไง เขียนชัดเลย มีโอกาสต่ำที่จะได้รับอุปกรณ์เซตตำนานเลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวเกมยืนยันมาเลยนะว่า ต่ำ นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครจะ bot ตอนนอนอ่ะได้อยู่ แต่ถ้าเกิดใครพอมีเวลาจะมา bot ใน ใน ในเวลาว่างปกติก็ไม่แนะนำดีกว่า ถ้ามีเวลาเฝ้าก็ไป bot พวกวายชนอย่างนี้ดีกว่า เพราะมอนมันจะเยอะแล้วก็ drop ของมากกว่านะครับ ตามความรู้สึก นะ ส่วนในการจะเข้าไป bot ในแผนที่นี้เนี่ย มันจำเป็นจะต้องซื้อเหมือนซื้อตั๋ว ซึ่งมันจะเป็นรูปนาฬิกาทรายเนาะ มีขายในร้านค้าตามนี้ก็ไปที่หน้าร้านค้าก็ไปที่หน้าทั่วไป เดี๋ยวผมกดให้ดูอีกทีนะครับผม อันนึงนี่ผมไม่แน่ใจมันอยู่ได้เท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าจะอยู่ได้นานชั่วโมงหนึ่งนะ วันหนึ่งใช้ได้ห้าอันก็คือวันหนึ่งจะเข้าได้ห้าชั่วโมงนะครับผม ส่วนในรายละเอียดว่าไอตัวตั๋วเนี้ยเอามาจากไหนบ้างตัวเกมก็จะมีบอกอยู่ อย่างอย่างที่ให้ดูนะครับ ในร้านค้ามันจะได้มาสามอันมั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็กิจแต้มของกิจกรรมอาจจะได้มาอีกหนึ่งหรือสองอันนี่แหละ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวลองพาไปดูอีกทีเนาะ แล้วก็จะมี quest พื้นที่ทำข้างในด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวยังไงลองลองไปดูกันอีกทีละกันในแผนที่นี้มันเป็นยังไงบ้าง ซึ่งในแผนที่นี้เออเขาบอกว่าสามารถใช้โหมด Alive ได้นะ โอเคก็ดี อย่างน้อยก็ได้ไม่ต้องเปลืองแบตโทรศัพท์เรานะครับผม ส่วน อัปเดตที่สองต่อมาก็คือการข้ามขีดจำกัดซู นั่นก็คือการเอา ไอ้นกของเราเนี่ยที่เป็นระดับตำนานเนี่ยมาอัปเกรด เพิ่มเพิ่มเรียกว่าเพิ่มเพิ่ม max level มันก็คือเดิมทีมันจะเลเวลสูงสุดที่ห้าสิบใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เราก็เพิ่มให้มันเป็นเลเวลห้าสิบห้าเลเวลหกสิบเลเวลหกสิบห้าซึ่งการข้ามขีดจำกัดของซูเนี่ยจะทำได้มากสุดสามครั้งนะตอนนี้ แล้วนอกจากมันจะเพิ่มเลเวลสูงสุดของซูแล้วเนี่ยมันก็ยังเพิ่ม status ที่ซูจะมอบให้เราอีกด้วยซึ่งถ้าดูจากรูปที่ตัวเกมบอกนะเพิ่มเยอะมากๆมากๆเลยนะเดี๋ยวยังไงเราไปลองดูในสมุดภาพซูกันอีกทีนะครับผม ส่วนหัวข้อต่อมาก็คือตัวป้อมปราการเวลอะไรวะเนี่ยเวลลันก็อต ก็คือการอ่าเหมือนกับว่า guild war ข้ามเซิร์ฟซึ่งกิลในแต่ละเซิร์ฟที่จะมีโอกาสได้ไปการทำ guild war ข้ามเซิร์ฟเนี่ยจะต้องเป็นอันดับ หนึ่งถึงแปด ของเซิร์ฟเวอร์นั้นๆนะครับ ก็ในเซิร์ฟเวอร์มีเท่าไหร่สมมติมี ยี่สิบสามสิบ กิลอ่ะก็จะคัดเลือกกิลอันดับ หนึ่งถึงแปด ที่เลเวลสูงที่สุดมาแล้วก็เอาไป พี วี พี ข้ามเซิร์ฟกับกิลอื่นนะครับผมแล้วก็ส่วนพอเราไป พี วี พี ข้ามเซิร์ฟแล้วเนี่ย กิลตัวแทนจากเซิร์ฟเวอร์ไหนชนะเซิร์ฟเวอร์นะทางเซิร์ฟเวอร์จะได้รับ buff Hot Time นะครับผมก็ก็น่าจะเป็นพวกเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เพิ่มอัตรา drop อะไรพวกนี้แหละผมยังไม่ชัวร์ตัวเลขเนาะเดี๋ยวไงเดี๋ยวมาบอกอีกทีนึง นะครับผมซึ่งมันจะมีขึ้นทุกๆวันอังคารนะครับผมโดยเริ่มที่วันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาเป็นวันอังคารแรกก็คือวันอังคารหน้านี้นั่นเองนะครับผมอ่า ส่วนหัวข้อต่อมาหัวข้อที่สี่ก็คือจะมี Soul Linker ใหม่มาสามตัวนะครับผมคือตัวละหนึ่งสายเอ้ยพูดผิดสายละหนึ่งตัวก็คือสายโจมตีหนึ่งตัวสายป้องกันหนึ่งตัวก็สายสนับสนุนหนึ่งตัวซึ่งจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยสามสายนะครับผม อ่าจากที่ผมดูมาผมชอบตัวสายสนับสนุนที่สุดแล้วคือตัวขาวๆเนี่ยเพราะมันมีตุ๊กตาด้วยมันน่ารักดีเนาะแต่ถ้าตัวไหนเท่สุดคือสายป้องกันครับอยู่ตรงกลางนี่เนาะมันถือค้อนเหมือนนักรบดีเดี๋ยวไปลองกดดูในสมุดภาพมันก็ได้ครับ อ่าแล้วก็อันต่อมาหัวข้อต่อมาคืออ่า ป้อมประภาคารทมิฬเพิ่มชั้นสูงสุดจากเดิมหกสิบชั้นเป็นเจ็ดสิบสองชั้นแล้วครับ ต่อมาคือเขตศักดิ์สิทธิ์ก็คือหินที่เราได้จากการตีโกเลมประจำวันนี่แหละเพิ่มจากเดิมเลเวลห้าสิบนะครับเปลี่ยน max level เป็นหกสิบห้านะครับผมรายการต่อมาคือเพิ่มหินเศษเสี้ยวฝึกตนระดับหกดาวขึ้นมานะครับผม อันต่อมาก็คือเพิ่มผลงานของเราเพิ่มสามประเภทก็คือผลงานที่เกี่ยวกับการข้ามขีดจำกัดสู้ แล้วก็ผลงานที่เกี่ยวกับจำนวนการรวมหินมนตราแล้วก็สุดท้ายคือผลงานที่เกี่ยวกับการเข้าร่วมทหารกิลผนึกแห่งพอเทหรือบอสของกิลนั่นเองนะครับผม รายการต่อมาคืออัปเดตรางวัลที่ได้จากการเก็บแต้มประจำวันนะครับผมเดี๋ยวอันนี้เป็นของเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบกับเลเวลถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าเนาะเดี๋ยวเราไปดูเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบดีกว่า โอเค นี่เลเวล หนึ่งร้อยสี่สิบ เนาะ ซึ่งตารางด้านซ้ายคือของเดิมก่อนที่จะอัพ patch นะครับ ส่วนตารางด้านขวาคือของที่เขาจะให้หลังที่อัพ patch มาแล้ว ส่วนที่เขา mark สีไว้เนี่ยก็คือรายการที่เปลี่ยนแปลงนะครับผม มาดูอันแรกเลยก็คือ เอ่อ ถ้าเกิดแต้มกิจกรรมประจำวันเนี่ยถึง สี่สิบ เดิมเนี่ยเราจะได้โก หนึ่งแสนนะครับผม หลังอัปเดตกิจกรรมจะได้ ได้เป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โอ้โห ให้มาเยอะขนาดนี้ใช้ยังไงหมดเนี่ย รวยเกิน โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้เราไม่สนว่ามันให้มาเยอะมาก นะครับ อันที่สองก็คือเมื่อแต้มกิจกรรมประจำวันเนี่ยถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ เดิมทีเนี่ยตัวเกมให้เงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ก็จะเปลี่ยนไปให้ตั๋วเข้าดินแดนแห่งสันติ หรือไอ้ dungeon ที่ผมบอกไปหัวข้อแรกเนี่ย ตั๋วหนึ่งใบนะครับผม ก็โอเคนะ โอเค สำหรับอัปเดตก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูร้านค้ากันว่ามีแพ็กเกจอะไรอัปเดตมาบ้าง สำหรับตัวร้านค้านะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอดูหน่อย อ่ะ กดผิดโทษโทษโทษ สำหรับตัวร้านค้า อ่า นี่นะ สินค้าใหม่ที่อัปเดตเข้ามา อันแรกเลยคือกล่องอัญเชิญโซลิงเกอร์แห่งหายนะ ก็คือกล่องที่มันจะสุ่มได้รับ อ่า ดาวในการเปิดหาโซลิงเกอร์ใหม่ สาม ตัวนะครับ แต่ไม่ได้ความว่า เอ้ย ไม่ได้ <laughs> โทษโทษ ไม่ได้หมายความว่าเปิดปุ๊บจะมีโอกาสได้แค่ สาม ตัวนี้นะ มันก็จะมีโอกาสได้ อ่า โซลิงเกอร์วีรชนระดับ ห้า ดาว หก ดาว แล้วก็โซลิงเกอร์ที่เป็น อ่า อี เอ็กซ์ พี เหมือนกัน ซึ่งผมลองมาละ ได้ อี เอ็กซ์ พี โคตรเยอะเลย แต่ว่าก็แอบเห็นใน Facebook เหมือนกันนะว่ามีบางคนเขาเปิดปุ๊บได้ แปด ดาวเลย ก็ไม่ต้องไปทำเลย ได้ของใช้เลยนะครับผม อ่า รายการต่อมาคือแพ็กเกจ deluxe ฉลองเวลลันก็อต ก็เป็นแพ็คขายของธรรมดาเนาะ ได้ไดอาร์ สี่พันสี่ร้อย ได้กล่องอัญเชิญโซลิงเกอร์ใหม่ สามสิบห้า กล่อง ได้โซสตาร์ เอ็กซ์ พี สี่ดาวอีก หกสิบ อัน โอ้ ไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ถือว่าก็ได้เยอะอยู่ อันต่อมาคือแพ็กเกจพิเศษฉลองเวลลันก็อตก็คือได้ไดอาร์ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก็จะน่าจะเป็นแพ็คเล็กกว่าอันที่แล้วเนาะ แล้วก็กล่องอัญเชิญโซลิงเกอร์แห่งหายนะ แปด กล่อง โซสตาร์ อี เอ็กซ์ พี สี่ดาว สิบห้า ดวงเนาะ อันนี้ก็เป็นแพ็คน้อยนะครับผม อันต่อมาคือแพ็กเกจ เจ็ด วันโกแอนไข่ดึกดำบรรพ์ก็คือจะได้รับโกรวมเนี่ยหนึ่งล้าน แล้วก็ไข่ดึกดำบรรพ์รวม หนึ่งร้อย อันนะครับผม อันต่อมาแพ็กเกจ เจ็ด วันเทพแน่ๆ ตำนานดาวเจ็ด เอ้ย ตำนาน เจ็ด ดาว ก็คือได้โซสตาร์ อี เอ็กซ์ พี สาม ดาว รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า อัน ก็น่าจะเป็นแพ็คสำหรับการอัปเกรดโซลิงเกอร์ของเรานั่นเอง อันต่อมาคือกล่องเลือกหินมนตราระดับ หก โอ้ เออ อันนี้น่าสน ไม่รู้ซื้อได้เท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีเนาะ อันต่อมาคือแพ็กเกจ smart หินมนตรา สาม คืออะไรเนี่ย กล่องเลือกหินมนตราระดับ หกสิบ กล่อง อันนี้ อันนี้น่า น่าสนอย่างแรง ไม่รู้ราคาเป็นไงเนาะ หิน หก หินมนตราระดับ หกสิบ ก้อนก็จะอัพเป็นระดับ เจ็ด ได้ ได้สองก้อนพอดี ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เออ อันสุดท้ายคือตั๋วเข้าดินแดนสันติ อ๋อ อันนี้เป็นตั๋วเข้า อ่า ดันใหม่ที่พาไปดูเนาะ อ่า ต่อมาเดี๋ยวผมพาไปดู rate ของไอ้กล่องที่มันให้อัญเชิญโซลิงเกอร์ อ่า ตัวใหม่ที่มันเขียนว่ากล่อง อะไรว่ากล่องอัญเชิญหาหายนะหรือไงนี่แหละ นี่เดี๋ยวพามาดูว่ามันมีโอกาสออกอะไรบ้างนะ เลื่อนลงมาเลย นี่เห็นไหมมันบอกขายอยู่ที่ร้านค้า เอ สาม นะครับผม กล่องละ สามร้อย เพชรฟ้านะครับ ใครเหลือกินเหลือใช้ก็ไปตำกันได้ นะ นี่ นี่เป็นของที่อยู่ในกล่องทั้งหมดนะครับผม ก็จะมีโซสตาเดียนา นี่เป็นชื่อโซลิงเกอร์ตัวใหม่นะ โซสตาเดียนาแปดดาว เบเนตแปดดาว ไอยาแปดดาว เดียนาเจ็ดดาว เบเนตเจ็ดดาว แล้วก็ไอยาเจ็ดดาว แล้วก็วีรชนหกดาว วีรชนห้าดาว แล้วก็โซสตา เอ็ก พี ห้าดาว แล้วก็สี่ดาว ซึ่งไอโซสตา เอ็ก พี เนี่ยออกเยอะมากๆครับผม ถ้าใครดวงไม่ดีจริงก็ไม่ได้ ใครดวงดีจริงก็รับไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ในกล่องโซลิงเกอร์หายนะ ว่าจะออกอะไรบ้าง โอเคครับ สำหรับรายละเอียดการอัปเดตแพทประจำวันที่ สิบแปด มีนา สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ประมาณนี้เนาะ อ่า คลิปมันก็เริ่มยาวแล้ว ว่าไงเดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวมาทำซูเจ็ดดาวฉลอง เออไม่ใช่ซูพูดผิด เดี๋ยวมาทำโซลิงเกอร์เจ็ดดาว ลุ้นโซลิงเกอร์ตัวใหม่กัน ผมจะทำโซลิงเกอร์สายโจมตีเนาะ แล้วเดี๋ยวในคลิปหน้าผมจะแถมผสมซูขึ้นตำนานตัวแรกด้วย โอกาสสำเร็จน้อยมาก ไม่รู้ติดไม่ติด เดี๋ยวผมให้แฟนผมมากดเหมือนเดิม เพราะเขาเป็นคนดวงดี ซึ่งผมคิดว่า ต้องได้ โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ